ตัวนี้เฮาก็ตัดกับ6ประตูเอากับ6ประตูเอาแลสองตัวที่เหลือให้เป็นร่องลงมา ให้ร่องลงมาแต่ให้หนักๆเน้นๆเลยคือ07
เป็นหยังคือมั่นใจตัวนี้คักแต่ค่ะอาจารย์
คือเป็นหยังคือมั่นใจตัวนี้หนึ่งปูเราก็ย้ำอยู่ตัวเก่า ถ้าว่าเลขซับว่างเลข เปลี่ยนนี่เราจะบอกว่าเลข7จะไปอยู่กลางหรือไปอยู่ข้างหน้า แต่นี่เราบอกตั้งแต่ขึ้นมือแรกแล้วที่ว่าคอนเราว่า7มันอยู่ข้างหลัง ตอนแรกมันเป็นให้ไป
ฮัลโหล ย่างอยู่กับแม่
740 เนาะ ให้ไป740แต่บัดนี้มักนั่งขอเราแล้วเราให้ว่าบอก7ไปไว้ข้างหลัง
นั่งมาแม่ มาเรื่อยๆ
ตั้งแต่จากที่ว่าปล่อยแล้ว
ปล่อยต่องวดเป็น 740มัน
มามามา
ครับแมนบาดมานั่งขอปูวันที่10เราเลยว่าเอา7มาไว้ข้างหลัง
บ่ครับ
เอา7มาไว้ข้างหลังก็เลยเป็น407
เป็น407
ครับ ในบาดนี้เราบ่ว่าจังไดว่าตัวเลขเปลี่ยนบ่เปลี่ยนคือเอาง่ายว่า เราว่าตัวเลขบ่เปลี่ยนแต่เลขเราบ่ได้ว่าเอา7ไปไว้กลางหรือไปไว้หน้าไปไว้ไสคือเราบอกแค่นั้นว่าเอาไปไว้ข้างหลัง
เอา7ไปไว้ข้างหลังหลวงพี่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น407
ครับ แม่น เปลี่ยนไปมาเป็น407อยากให้ตรงๆ
อืม
ให้ตรงๆแต่ลูกก็ตั้งแต่ปล่อยไปกับ0 0ทุกมื้อ
ศูนย์ทุกมือ
แม่นย่ำคืนฝันว่าศูนย์ทุกมื้อ
ศูนย์ทุกมื้อ
อืมโอ
อยู่ใส่กับศูนย์อยู่ใส่กับศูนย์
้
ก็เลยมีศูนย์มานำ
ครับก็เลยเป็นหยังคือมั่นใจว่าเป็นหยังคือเป็น07เพราะว่าลูกน้ำ7ว่าแม่นน้ำ8หรือน้ำเก่าจะเป็นน้ำ 7นี่แหละเลยเป็นหยังคือมั่นใจคือ07นี่แหละคือความมั่นใจ
ครับ 07ที่มั่นใจที่สุดคือ07
ครับ แต่เท่านั้นก็ให้ลองลงมาเอา40 47หรือ50น่ะให้ลองลงมาเอา
เป็นตัวร่องมันเนาะซุ่มนี่เนาะ
ครับ ครับตัวรองตัวเบาให้เป็นตัวเบาก็ว่าได้ ให้เป็นตัวเบา
เอาเพื่อนเลข2ตัวบนนี่ให้เน้นที่07มันบ่ครับ
ครับบนกับล่างนี่ล่ะพ่อครับ
บนล่างบนล่างเนาะครับ
แมน
07บนล่างตัวเน้นเนาะ
กลับน้ำไม่เด้อโยมบอกโยมเพิ่นกลับน้ำ
ครับเอาฟังหลวงพี่เด้อครับ
คือเลขมันต้องกลับเพราะว่ามันเป็นไปได้ทุกอย่าง คือเลขเขาต้องกลับน้ำ
เดี๋ยวสิกลับไปให้นั่งก็ได้เดี๋ยวพี่น้องได้ว่าโอ้ยทางช่องบ่กลับให้คนดีว่าเนาะ
ซื้อตรงๆ
แม่น
กับ
เราจะ07มาเทียนว่า70มันสิบ่ห้องเจ็บท้องบ่โอ้ยนี่เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องกันว่าเอ้าทางช่องบ่ได้กลับให้เนาะคนดีว่าเนาะ
บ่ได้บอกติ
บ่ได้บอกคนดีว่าอ๋อบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง เดี๋ยวกลับให้เลยครับ
นี่ล่ะ
ไปแล้วต้องกลับ
ตัวเลข
ครับ
ตัวเลขก็ยืนยันตัวเก่านะคะ
ครับตัวเก่าบ่ไม่เปลี่ยนบ่ไม่เปลี่ยนตัวเลขตัวเก่า
ไม่เปลี่ยน 407
ครับแล้วก็
50 05 70 07 40 47เนี่ยเอาปะค่ะ
อืม เอาโยมแม่แต่ว่าให้เป็นตัวร่อง
อ๋อ
เป็นตัวรองหมด
เอาแต่ให้เป็นตัวร่อง
ค่ะ
40 47หรือ50นี่ให้เป็นตัวร่อง
ค่ะ
ครับให้เป็นตัวร่องแต่อย่างหนักๆเน้นๆเลยคือ07 70นี่เน้นเลย
7007เป็นตัวเน้น
ครับ
คือ
คือเหยีย
มันใจคัก
ครับแม่น
บคันเร่งให้จำเลยเนาะ
คือเอาง่ายๆว่าเลขชุดนี้ลูกมั่นใจได้ว่าจังได๋ก็เข้าบ่ว่าคู่ใดคู่หนึ่งจังสิเข้าเลขงวดนี้
อืม
มีความมั่นใจเห็นบ่พี่
ครับ ยิ่งมากลับมาบ้านมาวังมาเมืองเจ้าของยิ่งมั่นใจเลย
ครับ
คือ
เพราะว่าขนาดลูกไปอยู่ทางหุ่นลูกขอปูเราไปให้ก็ยังได้3ตัว2ตัว
อยู่ตลอดมันบ่ครับ
ครับอยู่ตลอดแล้วยิ่งมาฮอดอยู่หม่องอยู่บ้านอยู่วังคักๆนี่ตัวจังไดก็ได้เพราะจังไดปูเราก็ให้ ก็เลยมั่นใจครับ เพราะว่าไปอยู่ทางหุ่นเพิ่นก็ให้คือเก่าก็เพิ่นก็ไปนำไปให้คือเก่าเพราะว่าครับเพราะว่าเชิญปูเราไป
อยู่ไสเพิ่นก็ให้คือเก่าเนาะ ตัวเน้นตัวนักก็คือ
แม่น
07นะครับ แล้วก็3ตัวก็407 มันบ่ครับ
ครับ ครับแม่น
ส่วนแต่ก่อนหันหลวงพี่บอกว่าเน้น40เนาะตอนต่อ
ครับ
ค่ะ
งวดเนาะบัดนี้หลังจากนั้นแล้ว ก็ คล้ายๆกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางวัดไป
ครับ
เข้าฝันเนาะไปเข้าฝันหลวงพี่
แม่น
ก็เลยมาเน้น07นี่เนาะครับ
ครับ
407เพราะว่าปล่อยต่องวดมันเป็น740นะครับ
ครับแม่น
เป็น740ตอนนั้นก็ตัดออกมามี747 040ครับขีดเส้นใต้ที่40แต่ว่าอย่าถิ่มเด้อพี่น้อง
ครับ
ห้ามทิ้งเด็ดขาดครับ
ครับตัวนั้นตัวร่องมาเอา
ตัวหนึ่งตัวใด แต่ว่าจะลงทุนหน่อยลงครับ
ครับแม่น
50ก็บ่ให้ถิ่มมาสั่นเพิ่นว่า
คืออาจจะซื้อเสมอกันก็ได้ผู้มีทุนอาจจะซื้อเสมอกันก็ได้จังซี่เนาะ
ครับครับ
อาจจะซื้อเสมอกันก็ได้
ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของพี่ของน้องเนาะ
พิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ
คือฝันเกี่ยวเลยเห็นบ่ค่ะ
แม่น
ย่
ญาติโยมเพิ่นก็ฝันว่า07 07นี่คือฝันเห็นว่าลูกไปหาก็มี
ำอืม
เพิ่นไล่มาบอกนั่นนะบอกว่าฝัน
โอ้โยมเพิ่น
ครับทั้งอื่นทั้งไกล
ฝันเกี่ยวหลวงพี่วันไป
ทางไกล
ครับ
ทางไกลครับ
ครับเพิ่นได้ยินเสียงแล้วเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยง
ครับ
เพิ่นเลยอธิษฐานว่าขอแค่คู่เดียวคือตัวเดียวเน้นๆ
ครับ
เพิ่นว่าลูกไปเขียนให้07
อืมตรงกันอีก
นี่เลยเป็นที่มา ของความมั่นใจอีก
ครับ
ค่ะ
ที่มาของความมั่นใจอีก
ก็ทำให้มั่นใจขึ้นอีกระดับหนึ่งเนาะครับ
ครับเป็นอย่างคือมัก07แห้งอย่างที่นะ
ครับผม
ฝันเกี่ยวลูกแต่ฝันเกี่ยวลูกอย่าเป็นน้ำเจ็ดโลด
ครับพระในน้ำเจ็ดเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ มันแล้วแต่องค์ตัว
ครับบางคนว่าน้ำแปดว่าเนาะ
แล้วแต่องค์ ครับแม่น้ำแปดกับแม่นบางองค์ก็เป็นน้ำแปดแต่ว่าของลูกอย่าเป็นน้ำเจ็ดย่ำใดย่ำนั้น แต่ฝันเห็น ลูกฝันเห็นตัวเองหรือโยมเพิ่นฝันเห็นนี่จะเป็นน้ำเจ็ด
ครับ
ครับ เป็นน้ำเจ็ด นี่นะตัวเลขก็คืออยู่ในนี้ เออซึ่ง
คือศูนย์นี่เป็นตัวอย่างแม่นบ่
ครับคือถ้ามักวิ่งวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ได้เลยบนล่างเนาะค่ะ
ถ้ามักวิ่งวิ่งศูนย์ ครับ ถ้าเลขงวดนี้ถ้ามาจะมาทั้งศูนย์บนศูนย์นี่จะมาทั้งบนทั้งล่างถ้ามาศูนย์
อืม
ถ้ามาเจ็ดก็สิ
อืม
สาธุ
เจ็ดบนล่าง ครับถ้าว่ามาหาก็สิหาบนล่าง เลขงวดนี้
คือมั่นใจทุกตัว
ครับ
เลขออกกำลังกายตัวใดก่อนหลวงพี่
เลขศูนย์บ่
เลขศูนย์ขยันศูนย์
ครับเลขศูนย์
โอ้เป็นเลข
ให้
ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายคือศูนย์เด้อครับพี่น้อง FC
เด็กออกกำลังกาย
ครับ
ครับอย่าลืม
ขยันศูนย์
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
วิ่งศูนย์บนล่างนะคะบัดนี้407นี่ตัดเลนพร้อม
ครับ
ให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างสิบ่ค่ะ
ครับแมนกันไว้ทั้งบนทั้งล่างแต่สามตัวนั่นให้ซื้อกับหกประตูเอาเด้อ
เดี๋ยวไป
อืมกลับไปกลับมา
แมน
น้อยๆแข็งๆ
กันมาสามตัวนี่โอ้นี่จังครับ
ค่ะ
เนาะบ่
โอ้ยดังบ่มีทีบอยู่อ่ะ
โอ้ขันมาสามตัวจางเงี้ยเหรอหลวงพี่
เนาะแต่แม่นนั่นทางลูกไปอยู่ทางขอนแก่นหมดแต่แม่นนั่น แต่มันมี YouTube นี่โอ้เฮงสิคักก็กุดแห่บ่
โอ้ <laughs> เขาดูบ่ค่ะอยู่
ครับเพราะว่าสามตัวนี่แตกในพรรษาเดียวแตกอยู่สามเทื่อ
เข้า
ป้
โอ้
สามตัวตร
า
ครับ
งอ่ะ
โตโอ้ยขนคิงลูกค่ะ
มันถ้ามี YouTube เฮงสิดังคักว่าทางพุ่นนะ ทางขอนแก่นน่ะทั้งสองตัวเข้าตรงๆกันหลายงวดพร้อม มันนี่ละมาทางบ้านเฮาบ้านปูนี่ละมาทางวัดน้ำปูนี่ละ
อยู่น้ำปูนี่แหละเนาะ
แม่นเพราะว่าลูกไปญี่ปุ่นลูกก็
อืม
เชิญปูเราไปแม่ไปขอให้เราไปบอกเราก็ไปบอกถึงได้บอกญาติโยมถูก
อืม
เพิ่นเข้าฝันสิบ่ค่ะ
บ่ไปนั่งซื้อกันแม่ทางคุณ
นั่ง
โอ้นั่ง
ก็ได้
ซื้อเอามันบ่ครับ
ซื้อกับปู่ได้
ครับ
เพิ่นกายทิพย์เนาะค่ะเพิ่นไปไสเพิ่นไปได้
แม่นเพิ่นก็แวบไปรวดเนาะแม่ ไก่ปลาสี่คู่
อืม
ครับ
ตัดไว้เราเป็นเลขสี่คู่เลขสองตัวจะเป็นสี่คู่ ครับ
อืม
แต่เฮาให้เน้นไปเลย07ครับ
คัน
เน้นไปที่07
ครับเน้นไปเลย 07
FC ว่าอันแนวว่าซั่น
อันแล้วก็เอาเด้อจ่ายครึ่งอันแล้วก็เอาเด้อ
คันเพิ่น
อ่านแล้วก็เอาที
จ่ายครึ่ง
จ่ายเครื่องก็เอาแม่นบ่ค่ะ
จ่ายครึ่งก็เอา
ป๊าดอาจารย์
เอาเลขชุดนี้
นี่
มั่นใจแฮง
ครึ่งหนึ่งก็เอาเด้อพี่น้อง
ครับ
FC
ได้หน่อยใครก็เสีย
แม่นได้หน่อยให้ก็เสียอีหลี
โอ
ได้หน่อยดีก็เสียหน่อยค้รับเอาตามนี้เด้อครับพี่น้อง
นี่ครับ
FC ครับตามนี้แหละครับ
นี่ล่ะที่ว่าตัวเลขตัวเดียวกันแต่บ่ได้คือกัน
เลือกเอาครับอยู่ใน
ค่ะ
แม่น
นี่ครับ ตัวได้ซื้อได้ซื้อเลยครับ
แม่น
ลงทุนไปเลยครับ
จ่ายครึ่งก็เอาว่าซั่นพี่น้อง
ครึ่งหนึ่งก็ซื้อครับ
ค่ะโอ
แม่น้ครึ่งนึงก็เอาคือมั่นใจขนาดนั้นล่ะ
ย ใครแน่อั่น เบิกทรัพย์ซื้อไว้แต่หัวปีแล้วก็เลย
ครับ
เต็มอยู่ <laughs> ออกแม่ๆเนาะค่ะ
แม่น
สิเฮ็ดถนนบ่ค่ะ
ครับจะที่คอนกรีตถนนตั้งแต่หน้าศาลาไปฮอดหน้าประตูโค้งนั่นแหม ใส่งบใส่ที่แท็กทั้งหมดเลยคำนวณออกมาแล้ว130คิว